พระเอกซีรีส์วายหล่อดุจเทพปั้นแฟนคลับกรี๊ดหนักมาก หากพูดถึงพระเอกซีรีส์วายต้องบอกว่าปังแจ้งเกิดก็มีหลายๆคน ซึ่งวันนี้ทางดาราเดลี่คัดพระเอกในตำนานซีรีส์วายเปิดตัวมาแล้วดัง มีใครกันบ้างตามไปดูพร้อมกัน เริ่มต้นที่คนแรกกับไบร์ท วชิรวิชญ์แจ้งเกิดในบทสารวัตรกับซีรีส์เพราะเราคู่กัน Together the Series ยิ้มละลายคว้าใจแฟนๆดังกระหึ่มต่างแดนมีแฟนคลับเป็นจำนวนมากต่อกันที่มิว ศุภศิษฏ์โด่งดังมาจากซีรีส์ TharnType The Series เกลียดนักมาเป็นที่รักกันซะดีๆ จนทำให้มีแฟนคลับมากขึ้น เป็นอีกหนึ่งคนที่ความสามารถครบเครื่อง อนาคตในวงการบันเทิงสดใสแน่นอน คนต่อมา ออฟ จุมพล เป็นนักแสดงมากฝีมือ โด่งดังในซีรีส์ทฤษฎีจีบเธอ ทำให้เป็นที่รู้จักและมีฐานแฟนคลับระดับอินเตอร์เพิ่มมากขึ้น ถัดมา สิงโต ปราชญา ด้วยเคมีที่เข้ากันกับนายเอก ยิ่งทำให้แฟนๆฟินจิกหมอนในซีรีส์โซตัส The Series พี่วักตัวร้ายกับนายปีหนึ่ง ปิดท้ายหยิ่นอานันท์ในกลรักรุ่นพี่ แม้จะมีเพียงแค่ สี่ อี พี เท่านั้น แต่ก็ทำเอาโด่งดังเป็นพลุแตก คว้าใจพ่อยกแม่ยกได้แบบเต็มๆ แต่ละคนหล่องานดี เก่งไม่แปลกใจที่คะแนนความนิยมนับวันยิ่งพุ่ง มีกองทัพแฟนคลับชูป้ายไฟให้กำลังใจ ติดตามผลงานไม่เสื่อมคลายถ้าไม่อยากพลาดความบันเทิง อย่าลืมกด subscribe YouTube daradaily Official กันไว้นะคะ